ยินดีต้อนรับสู่ BrainSnack AI ไอเดียเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนวิธีคิดของคุณ
เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ เช้าวันจันทร์เปิดคอมขึ้นมากำลังจะจิบกาแฟคำแรก แล้วก็เปิด inbox เท่านั้นแหละครับ แทบสำลักกาแฟเลย อีเมลเป็นร้อยๆ ฉบับจ้องหน้าเราอยู่ ความรู้สึกเหมือนโดนคลื่นซัดใส่ มันถาโถมเข้ามาทันที ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะมีสถิติว่าพนักงานออฟฟิศอย่างเราๆเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยเกือบ 6 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน ไปกับการเช็คอีเมล แล้วในแต่ละวันก็มีอีเมลธุรกิจส่งเข้ามาหาเราตั้งร้อยกว่าฉบับเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาขุดลึกกันเรื่องนี้เลยครับ ว่าจะจัดการกับกองทัพอีเมลนี้ยังไงดี โดยจะมองตั้งแต่เรื่องจิตวิทยาที่เราอาจไม่เคยนึกถึง ไปจนถึงเทคนิค แล้วก็เครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงเลย เราไปรวบรวมข้อมูลมาให้จากหลายแหล่งมากครับทั้งงานวิจัยลึกๆ คู่มือการใช้งานไปจนถึงรีวิวแอปต่างๆ เพื่อหาทางออกจากกล่องจดหมายที่รกจนน่าปวดหัวนี้ให้ได้ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยทำไมเราถึงส่งอีเมลกันเยอะขนาดนี้ครับ คือคำตอบง่ายๆก็คือมันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยใช่ไหมครับ แต่ไอความสะดวกสบายเนี่ยมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายซ่อนอยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วราคานี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเวลาที่เสียไปนะคะ แต่มันส่งผลกระทบไปถึงสภาพจิตใจเราโดยตรงเลย มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากของ Microsoft ค่ะ เขาเปรียบอีเมลว่าเป็นเหมือนดาบสองคมเลย
ดาบสองคม
ค่ะ ผลที่เจอคือมันชัดมาก ยิ่งเราใช้เวลากับอีเมลนานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรู้สึกว่า วันนี้ฉันทำงานไม่เห็นจะได้เรื่องเลย
อ๋อ
แล้วความเครียดก็จะยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมาก หมายความว่าตัวการร้ายที่แท้จริงก็คือ การที่เราเสียสมาธิไปนี่เองใช่ไหมครับ อีเมลมันไม่ได้ทำให้เราทำงานช้าลงโดยตรง แต่เหมือนมันมาคอยดึงความสนใจเราไปจากงานสำคัญ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวการหลักคือความยากลำบากในการจดจ่อ ที่ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ งานวิจัยชิ้นเดียวกันนี้ยังเจอเรื่องที่น่าทึ่งอีกอย่าง เขาแยกการถูกขัดจังหวะเป็นสองแบบค่ะ
สองแบบ
ค่ะ แบบแรกคือถูกขัดจากข้างนอก เช่น เสียงแจ้งเตือนอีเมลเด้งขึ้นมา
ครับครับ
กับอีกแบบคือ เราขัดจังหวะตัวเอง คือเลือกที่จะสลับหน้าจอไปเช็คอีเมลเอง สิ่งที่น่าแปลกก็คือ กลุ่มคนที่เลือกจะเช็คอีเมลเอง กลับรู้สึกว่าตัวเองทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า
เดี๋ยวนะครับ อันนี้แปลกดี ปกติการขัดจังหวะตัวเองมันน่าจะแย่กว่าไม่ใช่เหรอครับ ทำไมถึงรู้สึกดีกว่าได้
เป็นเพราะความรู้สึกของการควบคุมค่ะ
ควบคุม
ใช่ค่ะ เวลาที่เราเป็นคนเลือกที่จะเช็คอีเมลเอง สมองเรารู้สึกว่า ฉันยังคุมสถานการณ์อยู่นะ ฉันจัดการเวลาของฉันเอง จะพอเป็นเสียงแจ้งเตือนที่เด้งขึ้นมา มันทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกกระทำถูกบังคับให้ต้องหันไปสนใจ
อ๋อ เข้าใจเลย
มันเลยทำให้เครียดและรู้สึกว่างานไม่เดินมากกว่า ทั้งๆที่ผลลัพธ์คือการหยุดทำงานเหมือนกัน
โอเค เข้าใจรากของปัญหาแล้วว่ามันเล่นงานสมาธิและความรู้สึกของเราเต็มๆ คำถามต่อมาคือ เราจะเริ่มแก้ที่ตรงไหนดี ผมว่าหลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วยที่พลาด คือมองว่า Inbox เป็นเหมือน to do list ไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ
อีเมลไหนยังไม่ได้ทำก็ปล่อยคาเอาไว้อย่างนั้น สุดท้ายมันก็กองทับกันจนหาอะไรไม่เจอ กลายเป็นสุสานดิจิทัลไปเลย
นั่นเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ติดกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาเครื่องมือวิเศษอะไรมาช่วย เราต้องปรับที่กรอบความคิดหรือ mindset ของเราก่อน มีหลักการหนึ่งที่คลาสสิกมาก แต่ยังทรงพลังอยู่เสมอ คือกลยุทธ์ 4D ของคุณเมอร์ลินแมน
4D
ค่ะ หลักการนี้มันเปลี่ยนคำถามจาก ฉันจะทำอะไรกับอีเมลทั้งหมดนี้ดี ที่มันดูกว้างใหญ่ ไปเป็นคำถามที่มีคำตอบแค่ 4 ข้อเท่านั้น มันเหมือนเป็นการสร้างทางลัดให้สมองลดภาระการตัดสินใจของเราได้มหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ 4D นี่มีอะไรบ้างครับ
ง่ายๆเลยค่ะ ทุกอีเมลที่เข้ามาให้เราตัดสินใจด้วย 4 ทางเลือกนี้เท่านั้น 1 คือ delete หรือว่าลบค่ะ
ครับ
ถ้ามันคือ spam mail ขยะ หรือข้อมูลที่อ่านแล้วจบ ไม่ต้องใช้อีก ก็ลบทิ้งไปเลยอย่าเสียดาย 2 คือ delegate หรือมอบหมาย
มอบหมาย
ค่ะ ถ้าอีเมลนี้มีคนอื่นที่รับผิดชอบโดยตรง หรือมีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา ก็ส่งต่อให้ถูกคนเลย แล้วก็จบหน้าที่เรา 3 คือ defer หรือเลื่อน อันนี้สำหรับอีเมลที่สำคัญ แต่ต้องใช้เวลาในการจัดการ
อ๋อครับ
เราจะย้ายมันออกจาก Inbox ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ต้องทำ หรือติดป้ายไว้ แล้วค่อยกลับมาจัดการกับมันโดยเฉพาะ และสุดท้าย 4 คือ do หรือทำค่ะ
ทำเลย
ใช่ค่ะ ถ้าอีเมลนั้นใช้เวลาจัดการไม่เกิน 2 นาที เช่น ตอบกลับสั้นๆ ให้ทำทันทีเลย กฎ 2 นาทีนี้จะช่วยให้เราเคลียร์เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ออกไปจากหัวได้เร็วมาก
หลักการ 4D นี้ฟังดูดีนะครับ แต่ในชีวิตจริง อีเมลส่วนใหญ่มันสีเทาๆ ไม่ใช่เหรอครับ อย่างอีเมลสรุปประชุมเนี่ย จะ delete ก็ไม่ได้ เพราะอาจต้องใช้อ้างอิง จะ defer ก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน
อืม
สุดท้ายมันก็กองอยู่ใน inbox เหมือนเดิม แบบนี้จะจัดหมวดหมู่ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดที่คนสับสนกันเยอะ ระหว่าง delete หรือการลบ กับ archive หรือการเก็บถาวรสำหรับอีเมลสีเทาๆ แบบที่คุณว่ามาคำตอบที่ถูกต้องคือการ archive ค่ะ
ผมสารภาพเลยว่าผมเองก็กด archive ตลอด เพราะกลัวจะลบอะไรสำคัญทิ้งไป แต่ก็ไม่เคยแน่ใจเลยว่ามันต่างกับการลบจริง ๆ ยังไง โดยเฉพาะสำหรับบริษัทใหญ่ ๆ มันมีผลอะไรมากกว่าแค่การซ่อนอีเมลไหมครับ
โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ
หรอครับ
การลบคือการทำลายเอกสารนั้นทิ้งไปอย่างถาวรเลยนะคะ
คือหายไปเลย
ใช่ค่ะ แต่การเก็บถาวรหรือ archive มันเหมือนกับการที่เราเอาเอกสารออกจากโต๊ะทำงานที่รกๆ ไปเก็บเข้าแฟ้มในตู้เก็บเอกสาร
อ๋อ
มันไม่ได้หายไปไหน ยังค้นหาเจอได้เสมอเมื่อต้องการค่ะสำหรับการใช้งานส่วนตัวอาจจะไม่เห็นผลมาก แต่ในบริบทองค์กรแล้วเรื่องนี้สำคัญในระดับกฎหมายเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ลองนึกภาพว่าบริษัทถูกฟ้องร้อง แล้วต้องการหลักฐานการสื่อสารย้อนหลังไป 3 ปี
ครับ
ถ้าพนักงานกดลบอีเมลสำคัญไปเพราะคิดว่าไม่ใช้แล้ว อาจจะส่งผลเสียร้ายแรงต่อคดีได้เลย นอกจากนี้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมอย่างการเงินหรือการแพทย์ เขามีกฎข้อบังคับชัดเจนเลยว่า ต้องเก็บข้อมูลการสื่อสารไว้กี่ปี การอาร์คายจึงเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย
โอ้โห
และที่สำคัญกว่านั้น มันคือการเก็บรักษาองค์ความรู้ของบริษัทเอาไว้ด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ต่อไปนี้ถ้าไม่แน่ใจกด Archive ไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด เอาล่ะ พอเรามีกรอบความคิดที่ถูกต้องแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือจริง ผมเคยลองใช้พวกป้ายกำกับหรือ labels ใน Gmail นะครับ แต่ทำไปทำมากลายเป็นว่ามีป้ายกำกับเต็มไปหมดจนรกกว่าเดิมอีก
<laughs> นั่นเป็นกับดักที่คนเจอเยอะค่ะ เครื่องมืออย่างป้ายกำกับหรือ categories ใน Outlook เนี่ย มันทรงพลังมากถ้าใช้ให้ถูกวิธี คือให้เริ่มจากป้ายกำกับหลักๆ ไม่กี่อันก่อน เช่น งาน ส่วนตัว ใบเสร็จ ท่องเที่ยว แล้วค่อยสร้างป้ายย่อยลงไป
ครับ
ที่สำคัญคือต้องใช้ร่วมกับตัวกรองหรือ filters ค่ะ
ตัวกรองนี้มันช่วยยังไงครับ
มันคือการสร้างระบบอัตโนมัติค่ะ แทนที่เราจะต้องมานั่งร่างอีเมลติดป้ายเองทีละฉบับ เราสามารถตั้งกฎไว้เลย
ตั้งกฎ
ใช่ค่ะ ตั้งกฎว่าถ้ามีอีเมลมาจากชื่อหัวหน้า หรือถ้าอีเมลมีหัวเรื่องคำว่าชื่อโปรเจกต์ให้ระบบติดป้ายงานสำคัญ และย้ายออกจาก Inbox ไปเก็บในโฟลเดอร์นั้นโดยอัตโนมัติ
อ๋อ ตั้งค่าฟิลเตอร์นี่ดูเหมือนจะแก้ปัญหาได้เยอะเลยนะครับ แต่ผมก็นึกถึงคนที่บอกว่าอยากจะเคลียร์ Inbox ให้เกลี้ยงทุกวันไปเลย ที่เขาเรียกกันว่า Inbox Zero มันฟังดูสุดยอดแต่ก็โหดมากเลย มันทำได้จริงเหรอครับ
ทำได้จริงค่ะ แต่ต้องเข้าใจหัวใจของมันก่อน Inbox Zero ไม่ได้แปลว่าต้องไม่มีอีเมลเหลืออยู่เลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
แต่มันหมายถึงการตัดสินใจกับอีเมลทุกฉบับจนหมด ไม่ปล่อยให้มีอะไรค้างคาอยู่ใน Inbox หลัก หลักการของมันคือการเปลี่ยน Inbox ให้เป็นแค่ถาดรับเอกสารชั่วคราว พอเราจัดการอีเมลฉบับไหนแล้ว ก็กด Archive ให้มันหายไปจากสายตาทันที
เพื่อให้สมองเราโล่ง
ใช่ค่ะ เพื่อให้เราโฟกัสกับอีเมลใหม่ที่เข้ามาเท่านั้น บางคนอาจจะใช้เทคนิคแบ่งหน้าจอเป็นส่วนอีเมลใหม่ และส่วนสิ่งที่ต้องทำรอติดตาม โดยใช้ป้ายกำกับที่เราสร้างขึ้นมาช่วยจัดระเบียบค่ะ
ฟังดูน่าสนใจแต่ก็ดูเหมือนต้องมีวินัยสูงมากเลยนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าการมานั่งตั้งค่าอะไรพวกนี้มันซับซ้อนไป มีเครื่องมืออื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ อย่างผมมีปัญหาน่ารำคาญมากๆ คือพวกอีเมลข่าวสารที่เคยไปสมัครไว้นานแล้ว ตอนนี้อยากจะเลิกรับเป็นร้อยๆ ฉบับเลย
อ๋อ อ
จะให้ไปนั่งกด unsubscribe ทีละอันก็คงไม่ไหว
มีเลยค่ะ ปัญหานี้มีเครื่องมือที่ออกแบบมาแก้โดยเฉพาะเลย อย่าง Clean Email
Clean email
ค่ะ มันจะสแกน Inbox ของเรา แล้วรวมอีเมลประเภทเดียวกันมาให้จัดการเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ เช่น มันจะ list มาให้หมดเลยว่าเราสมัครรับข่าวสารจากที่ไหนบ้าง แล้วเราก็ติ๊กเลือกอันที่ไม่ต้องการ แล้วกดยกเลิกการสมัครทั้งหมดได้ในคลิกเดียว
โห อย่างนี้ก็ง่ายเลย
ง่ายมากค่ะ หรือจะใช้มันลบอีเมลแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียเก่าๆทิ้งทั้งหมด หรือหาอีเมลที่มีไฟล์แนบใหญ่ ๆ ที่กินพื้นที่เราอยู่ก็ทำได้ง่ายมากค่ะ แต่ขอให้ข้อควรระวังไว้นิดนึงนะคะ
ครับ
สำหรับการกดปุ่ม unsubscribe โดยเฉพาะถ้าเป็นอีเมลที่ดูน่าสงสัย หรือเป็นสแปมที่เราไม่เคยไปสมัครมาก่อน บางครั้งปุ่มนั้นอาจเป็นกับดักของแฮกเกอร์ค่ะ
อ่า
การที่เราไปกดมันเหมือนการส่งสัญญาณกลับไปบอกเขาว่า เฮ้ยอีเมล address นี้มีคนใช้อยู่จริงนะ
อ๋อ ยืนยันตัวตนให้เขาซะงั้น
ใช่ค่ะ คราวนี้เราจะยิ่งกลายเป็นเป้าหมายให้เขาส่งสแปมมามากขึ้นไปอีก ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นอีเมลจากแหล่งที่เชื่อถือได้จริง การกดลบทิ้ง หรือรายงานว่าเป็นสแปมไปเลยจะปลอดภัยกว่าค่ะ
เป็นข้อควรระวังที่ดีมากครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาที่สถานการณ์สุดคลาสสิกที่ผมเพิ่งเจอมากับตัวเลย คือกลับมาทำงานหลังหยุดยาวไปเที่ยวมา1สัปดาห์ เปิด inbox มาเจออีเมลใหม่ 1,200 ฉบับ
โอ้โห
แค่เห็นตัวเลขก็อยากจะปิดคอมแล้วกลับไปนอนต่อแล้วครับ
<laughs> เข้าใจเลยค่ะ เป็นฝันร้ายของคนทำงานเลย แต่เขามีเทคนิคการทำ triage หรือการคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินมาปรับใช้กับสถานการณ์นี้ได้น่าสนใจมากค่ะ
ทำยังไงครับ
แล้วลากอีเมลทั้ง 1,200 ฉบับใน Inbox ย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นให้หมดเลย
ย้ายไปทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือทำให้ Inbox ของเรากลับมาเป็นศูนย์อีกครั้ง เพื่อให้เราตั้งสติได้ จากนั้นเข้าไปในโฟลเดอร์ to read แล้วเริ่มจัดเรียงค่ะ อันดับแรกให้จัดเรียงตามผู้ส่ง หรือ sort by sender
ครับ
แล้วรีบอ่านอีเมลจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญสำคัญก่อน เพื่อให้รู้ว่ามีไฟไหม้ตรงไหนที่ต้องรีบ drop บ้าง
อ๋อ ดูเรื่องด่วนก่อน
ใช่ค่ะ ต่อมาอาจจะลองจัดเรียงตามความสำคัญหรือ sort by priority เพื่อดูอีเมลที่ถูกติดธงไว้ แค่นี้เราก็ได้เรื่องด่วนที่ต้องทำแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานได้เลยค่ะ
แล้วอีเมลที่เหลืออีกเป็นพันฉบับล่ะครับ
ปล่อยมันไว้ในโฟลเดอร์นั้นก่อนค่ะ ค่อยหาเวลาว่างจริง ๆ ทยอยอ่านทีหลัง โดยมีtrick คือให้จัดเรียงตามหัวเรื่องหรือ sort by subject
อ๋อ เป็นวิธีที่ฉลาดมากครับ
วิธีนี้เป็นการเปลี่ยนจากการพยายามจัดการทุกอย่าง มาเป็นการจัดการสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันนำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราพูดถึงแต่วิธีจัดการอีเมลที่เราได้รับมา แต่จริง ๆ แล้วเราสามารถช่วยลดปัญหาอีเมลล้นโลกได้ตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการปรับปรุงอีเมลที่เราส่งออกไปเองนี่แหละค่ะ
หมายความว่าเราต้องเป็นพลเมืองอีเมลที่ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราทุกคนเขียนอีเมลได้ดีขึ้น ปัญหานี้จะลดลงไปเยอะมาก มีเคล็ดลับง่ายๆจาก British Council ที่อยากแนะนำค่ะ
ครับผม
1 คือ หัวเรื่องหรือ subject ต้องชัดเจนกระชับ บอกได้เลยว่าข้างในเกี่ยวกับอะไรภายใน 5-7 คำ เช่น แทนที่จะเขียนว่าเรื่องโปรเจกต์ก็ให้ระบุไปเลยว่าสรุปผลประชุมโปรเจกต์ X ขอความเห็นภายในวันศุกร์
เห็นภาพเลยครับ คนรับเห็นปุ๊บรู้เรื่องปั๊บ
ใช่ค่ะ 2 คือเนื้อหาพยายามคุยแค่ 1-2 ประเด็นหลักตอน 1 อีเมลพอ ถ้ามีหลายเรื่องให้ใช้ bullet point ช่วยจัดระเบียบ อย่าเขียนติดกันเป็นพืด และสุดท้ายที่สำคัญมากคือการปิดท้ายหรือ closing line ค่ะ ต้องสรุปให้ชัดว่าเราต้องการให้ผู้รับทำอะไรต่อ
Call to action
ใช่ค่ะ เช่น รบกวนช่วยตรวจสอบไฟล์แนบและยืนยันภายในวันนี้ ไม่ใช่จบแบบห้วนๆหรือคลุมเครือ
จริงเลยครับ การเป็นผู้ส่งที่ดีมันไม่ใช่แค่ช่วยให้คนรับทำงานง่ายขึ้นนะ แต่มันช่วยลดอีเมลที่ต้องถามกลับไปกลับมา ลดความเข้าใจผิด สุดท้ายแล้วมันก็จะวนกลับมาทำให้ inbox ของเราเองรกน้อยลงด้วยครับด้วยครับ
เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดที่คุยกันมา การจัดการ Inbox ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาแอปดีๆ มาใช้ แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา การบริหารเวลา แล้วก็การสร้างนิสัยที่ดีเลยนะครับ ทางออกที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง วิธีคิดที่ถูกต้องอย่างหลักการ 4D เทคนิคที่เหมาะกับเราอย่างการใช้ป้ายกำกับกับตัวกรองอัตโนมัติ และอาจจะเสริมด้วยเครื่องมือที่มาช่วยแก้ปัญหาเฉพาะทาง
ค่ะ อยากจะให้มุมมองสุดท้ายไว้อย่างนี้ค่ะว่า จริง ๆ แล้วการจัดการอีเมลคือการจัดการสมาธิ และความตั้งใจของเราเองในแต่ละวัน
อืม
มันคือการฝึกตัดสินใจว่าจะให้ความสำคัญกับอะไร และปกป้องทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเรา ซึ่งก็คือความคิดและสมาธิ เพื่อให้เราได้ทำงานที่สำคัญจริง ๆ ให้สำเร็จ ไม่ใช่ใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการนั่งเคลียร์อีเมลค่ะ ในงานวิจัยของ Microsoft ที่เราคุยกันตอนต้น มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
คือเขาพบว่าแต่ละคนจะมีปริมาณเวลาที่เหมาะสมในการใช้อีเมลที่ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะดีที่สุดที่ 1 ชั่วโมงต่อวัน บางคนอาจจะ 2 ชั่วโมง การใช้น้อยไปก็อาจจะพลาดเรื่องสำคัญ แต่ถ้าใช้มากเกินไปก็จะเริ่มเครียดและเสียสมาธิ เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองกลับไปสำรวจตัวเองดูค่ะว่าสำหรับเราแล้ว เวลาที่เหมาะสมนั้นคือเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
และมีอะไรที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้ในวันพรุ่งนี้ เพื่อค้นหาคำตอบนั้น เช่น ลองปิดการแจ้งเตือนอีเมลสัก1ชั่วโมงในตอนเช้าดูไหมคะ แล้วดูว่าเราทำงานได้ดีขึ้นหรือเปล่า บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ คุณคิดอย่างไรกับเนื้อหาในวันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม BrainSnack AI ด้วยนะครับ